ครับผมเรามาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันต่อเลยนะครับผมก็ หลังจากที่ทำแผงนี้เสร็จนะครับผมก็ 2-3 วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับผมก็จะมา ได้แผงนี้นะครับผมเต็มแผงนะครับผมฉาบโดยการจับขนาดแล้วก็ใช้ไม้สามเหลี่ยมไล่ระดับทั้งหมดนะครับผม ได้เมื่อวานได้แผงนี้นะครับผมเต็มแผงที่เห็นนะครับผมเต็มแผงแล้วก็แผงนี้อีกครึ่งนึงนะครับผมแล้วก็เก็บแนวหน้าเสาตรงนี้จนเสร็จนะครับ แล้วก็ แผงด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องโถงนะครับจะเป็นแผงเต็มตรงนี้ที่เราเว้นเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจาะบล็อกไฟนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เจาะแล้วก็ฉาบมายังฉาบไม่เต็ม 100% ของตรงช่องนี้นะครับผมก็เลย นะครับผมแล้วก็วันนี้มาไล่ตัวนี้ต่อกันด้วยนะครับเพราะว่าเก็บพื้นที่ตรงนี้ซึ่งของเดิมตรงนี้มันจะมีพวกกระสอบปูนฉาบปูนอะไรอยู่ตรงด้านนี้นะครับเราเคลียร์ออกแล้วก็ตอนนี้จับแนวนะครับโดยการตีตะปูเพื่อ ดิ่งแนวความเรียบของผนังนะครับโดยการจับดิ่งจากบนลงล่างนะครับแล้วก็หาแนวระนาบเป็นแนวยาวทั้งหมดไปจนถึงด้านนู้นนะครับผมโดยการขึงเอ็นไว้นะครับแล้วก็ตีตะปูทำหมุดไว้อย่างนี้นะครับ โอ้โหนี่นิ้วอ่ะเนี่ย โอ้ โหนี่ครับผม มือช่างเองนะครับผม ครับผมก็ตีทุกจุดไปจนถึงด้านนู้นนะครับก็คือ1 2 3นะครับเป็น3บั้งบั้งละ1.80 เมตรนะครับผมตอนนี้ก็ตีไปทั้งหมดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปอัปเดตดูข้างในนะครับเพราะว่าแผงด้านในนี้เป็นแผงเจ๊จันเป็นคนฉาบกับไอเฮียบอลนะครับผม นะครับผมก็แผงนี้นะครับก็คือแผงนี้เจ๊จันเราเป็นคนฉาบนะครับผมก็คือตั้งแต่ช่วงเช้านะครับฉาบตั้งแต่ข้างบนลงมานะครับลงมาจนถึงข้างล่างเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างเริ่มจะมืดนะครับมันก็แสงก็เลยจะน้อยๆนะครับ ก็ทุกจุดนะครับผม เราจะใช้ไม้สามเหลี่ยมปาดขนาบทั้งหมดนะครับผมเวลาฉาบ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังไล่นะครับเพื่อที่จะเจาะ ไฟนะครับผมตัวนี้ ตอนนี้ยังสกัดช่องนี้ไม่เสร็จนะครับผมเหลือแค่ช่องนี้ช่องเดียวแล้วก็ทุกที่เราตีตะแกรงกองไก่ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับผมตอนนี้เราฉาบขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตีกรงไก่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะฉาบทับไปตอนนี้เราผ่าท่อนะครับผ่าผนังเพื่อฝังท่อครับตอนนี้ท่อผ่าแล้วก็ฝังปูนไว้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการฉาบทับไปเลยนะครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับฝังท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่บล็อกไฟแต่ของเราจะเน้นเป็นบล็อกพลาสติกนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบที่มันเป็นเหล็กเพราะว่าบางทีกลัวจังหวะเราร้อยสายร้อยอะไรมาพวกกลัวเขาจะไปบาดกันทำให้เกิด การช็อตหรือลัดวงจรได้นะครับผมจะไม่ค่อยใช้นะครับ ครับผมแล้วก็นี่นะครับผมประตูหัวกบนะครับ ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ฉาบตัวนี้นะครับ ขอบเสาก็เพิ่งฉาบเสร็จเมื่อกี้นะครับผมก็ปล่อยไว้หน่อยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะต้องทำการ skim ผิวอีกชั้นหนึ่งนะครับผมก็เลยไม่ซีเรียสอะไรแต่ว่าเราขอให้พื้นผิวของผนังเนี่ยเป็นแนวเรียบนะครับไม่ใช่เนียนเรียบนะครับแค่เรียบแต่ไม่เนียนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ skim ผิวด้วยการ skim ขาวนะครับผม ยังไงก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ชอบคลิปการก่อสร้างบ้านโดยที่เห็นทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับผมเท่าที่ผมจะสามารถถ่ายได้ ขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมทีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานส.สุขนันท์การช่างนะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสร้างบ้านหรืออยากทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับการ renovate นะครับผมสร้างบ้านใหม่เลยหรือไม่ add ไลน์มาที่ s.sooknun จะขึ้นคำว่าส.สุขนันท์ช่างต้นนะครับผมถ้าไงวันนี้ผมช่างต้นกลับก่อนแล้วก็เด็กๆกับแฟนก็กลับไปกันหมดแล้วนะครับผมเหนื่อยนะครับผมดูมือผมสิ เหี่ยวเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับผมถ้าไงวันนี้กลับก่อนสวัสดีครับ ครับผมแล้วก็มาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันเลยนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ อัปเดตความคืบหน้าเลยนะครับผมก็ของเมื่อวานเรามาลุยกันของเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานได้แผงนี้ทั้งแผงนะครับผม ขึ้นด้านบนนะครับผมเต็มแผงเลยเมื่อวานนี้ได้แผงนี้ทั้งแผงนะครับผมแล้วก็ ครึ่งบนแผงนี้ ครึ่งล่างแผงนี้นะครับผม อันนี้เพิ่งได้กันเมื่อเช้าแล้วก็มีแผงนี้1แผงนะครับปึ้ม นะครับของเมื่อวานนะครับอันนี้ของวันนี้นะครับนี่ของวันนี้ทั้งหมดเลย วันนี้ก็ไล่ฉาบเสาจับเสียมผนังนะครับผมแล้วก็ฉาบเสาด้านในด้านนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จับคันนา เมื่อวานไม่ใช่วันนี้อันนี้ก็คือจับแนวคันนาผนังนะครับเพื่อเตรียมสำหรับฉาบนะครับผมก็เพิ่งจะจับเสร็จ เมื่อวานนะครับผมตอนนี้แห้งกลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตำแหน่งของผนังเราก็ตีตะแกรงกรงไก่ทั้งหมดนะครับ ผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ไม่ได้อัปเดตคลิปมาเลย2วันนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาไล่นะครับว่าทำอะไรกันไปถึงไหนแล้วนะครับผมในตอนนี้นะครับก็หลักๆเลย ปูนเหลือแล้วไปปัดนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียของนะครับผมแล้วก็ไล่จับเสียมขอบวงกบตัวนี้นะครับผมแล้วก็ทีนี้เรามาตีตะแกรงนะครับ กรงไก่นะครับตรงตามตำแหน่งของคานทั้งหมดนะครับคานกับผนังตัวเสาตัวอะไรเราตีตะแกรงทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วปุ๊บที่เห็นเป็น เส้นตรงเส้นตรงเส้นตรงตรงนี้ไม่ใช่ท่อนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ท่อตัวนี้เป็น แนวคันนาเพื่อเอาไว้สำหรับฉาบนะครับเพราะเราจับแนวระนาบทั้งผืนนะครับผมแล้วก็จับปุ่มจับดิ่งเพื่อที่เวลาเราฉาบเราให้สามเหลี่ยมไล่ขึ้นไปมันจะเรียบเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมส่วนอันนี้ท่อนะครับผมเราตีตะแกรงฝังท่อก่อนแล้วตีตะแกรงปิดแล้วก็เดี๋ยวเอาปูนเค็มปิดก่อนที่จะทำการฉาบนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันต่อนะครับ ผมข้างในก็ตอนนี้ก็ฉาบไปเกือบหมดแล้วนะครับผมเกือบหมดแล้วก็จะเหลือแค่เสาบางส่วนนะครับผมแล้วก็ผนังที่มันเป็นผนังเต็มๆตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับผม ผนังจะเห็นว่าเป็นลวดลายหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าผมเน้น ไม่ได้เน้นมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราต้องทำการสกิมผิวนะครับแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างดูจากการเหลือบแสงนะครับผมเราเน้นผนังให้เรียบนะครับเห็นไหมครับ ดูจากแนวเสานะครับแนวเสาและแนวแสงเห็นไหมครับมันจะเรียบเราเน้นเรียบแต่ว่าเราไม่ได้เน้นผิวสวยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะต้องสกิมผิวอีกทีหนึ่งนะครับผม เราก็เลยไม่ได้เน้นมากเพราะเดี๋ยวจะทำสกิมผิวสีขาวก่อนที่เราจะลงสีนะครับผมมันจะให้ความเรียบและเนียนกริบนะครับผม ตรงนั้นก็จับเสียมผนังเหมือนกันหมดนะครับผมแนวผนังเราจับเสียมจับอะไรทั้งหมดนะครับผมไม่ได้มีตัวไหนปล่อยผ่านเพราะว่าเวลาฉาบมันจะทำให้ฉาบงานง่ายนะครับ ครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมอย่างที่บอกทุกคลิปนะครับผมขอความเมตตาและกรุณาจากเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube ส.สุนันท์การช่างนะครับผมก็ยังไงก็ที่ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุนันท์การช่างให้ผมด้วย Facebook TikTok ด้วยนะครับผม TikTok ผมก็เป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับผมขายของในสินค้าไปดูในตะกร้าได้นะครับผมมีของค่อนข้างเยอะนะครับผมมีของใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็เครื่องเสียงด้วยเพราะผมบ้าเครื่องเสียงนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมทีและถ้าชื่นชอบในการ สร้างบ้านของท่านเองโดยที่เห็นทุก detail ทุกรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมก็ติดต่อมาทางผมได้ @ID Line ก็คือ x สิงคโปร์นะครับ x สิงคโปร์ก็คือ s.sooknun นะครับผมไลน์ช่างต้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับว่า add ไลน์แบบไหนนะครับผมก็ทักไลน์มาคุยกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้คือ บางทีเบอร์โทรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเบอร์มิจฉาชีพหรือเบอร์อะไรบางทีก็ไม่กล้ารับนะครับผมก็ขอเป็น add ไลน์มาก่อนถ้าคุยกันตกลงถึงจะให้เบอร์แล้วก็จะรับสายกันอีกทีนะครับผม ก็ไงทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้กลับก่อนสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยครับผมก็มาลุยกันต่อกับหน้างานนะครับผมก็ฉาบปูนนะครับผม วิธีฉาบปูนของสอสุนันก็คือจะเทปูนข้างล่างครับเหมือนให้ข้าวหมูแล้วก็เอาไม้ลูดขึ้นนะครับ โอ้โหไอเด็กเลี้ยงควาย
ศิลปะครับ
อ๋อมันเป็นศิลปะเดี๋ยวมึงปูนกัดมือ
เดี๋ยวมึงกลับไปบ้านเดี๋ยวมึง
มึงกระบะมีไม้โบกมีไม่ใช้ทำไมไม่ใช้ไม่ทันใจ สนุกไหมลูกปั้นไหมปั้นวัวปั้นควาย เอ้ย เอาลูกขึ้นไปปืด หน้าเนียนก๊อก ครับนะเดี๋ยวตรงไหนที่มันไม่เต็มก็ให้มันเอาไม้โบก ตักปูนแล้วปะเอา
นั่นแหละไม่บอกมัน
นั่นไม้โบก จ่ายมาดูไม้โบกลูกเอ๊ะ โอ้โหตายห่าแล้วมึง ปั้นให้เป็นลวดลายหน่อย เอาเร็วของพ่อข้างบนแห้งแล้ว ปรับเข้าไปให้ปูนน่ะผสมให้แล้วเหลือ2ถังแล้วเร็วเลย
โอ้โห
แล้วก็ข้างในก็ของเจ๊เหี่ยวเราลุยคนเดียวเลยนะครับผมตอนนี้ เชฟบะปะบัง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  ปึ๊บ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 นี่ของเจ๊จันเราเล่นแผงนี้นะผมก็คือเช้าครึ่งบนนะครับผมตอนนี้บ่ายมาลุยกันต่อครึ่งล่างนะครับ
อุ้ยภูไอ้ควาย
<laughs> ไม่ใช่ควายภูคนเดียว ทั้งวัวทั้งเป็ด
อุ้ยไอ้บอล
<laughs> น่ารักน่ารักถูให้เลี่ยม นั่น นี่ครับผมก็จะเป็นแนวเรียบนะครับเพราะว่าเราดึงเส้นเอ็นนะครับผมขนานกับผนังครับจะทำให้ เรามองผนังเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดนะครับ นะมันฉาบกันแป๊บเดียวมันจะเสร็จแล้วเนี่ย
เติมอีก
เติมอีกถูกต้องครับนี่เชื่อเจ๊หยดเต็มหัว นี่ดูออกนี่ตบเข้าไปแล้วเดี๋ยวข้างบนไปถากออก ใบโบกซื้อที่ไหนวะ
เสื้อแม่
ผมนุถนอมนะครับ ไอ้บอยช่างไฟมานะ
อะไรนะ EP ถัดไปตอนคบเด็กสร้างบ้าน กูบอกให้ใช้ไม้โบกมึงก็ไม่ใช้
เนี่ย ดีครับ
โอ้ยมึงปะแล้วทำไม หมดแล้ว
อันนี้โตขึ้นจะไปเป็นช่างอะไรช่าง10 หมู่ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่า
ปั้นพญานาค
ช่างใช้มือทำงาน
อ๋อไม่ได้ใช้ตีนใช่ไหมช่างส่วนมากชอบใช้ตีนทำงาน
ใช่
โอ้โหโอ้โหบรรจงละเมียด นานใช้มือคู่ เติมไม่เต็มเซเอาเนื้อเนื้อถังหนึ่งแล้วก็เหลวๆถังหนึ่ง เอาเนื้อเนื้อถังหนึ่งแล้วก็เหลวๆถังหนึ่งเติมหน้า เติมหน้ากับเติมเนื้อ เติมหน้าให้พ่อถังหนึ่ง แล้วก็เอาเติมเนื้อถังหนึ่ง
ไม่เหนียวมาก
นี่ครับผมอันนี้เจ้าภู
ดีไม่ต้องเร็วมากนะ
อันนี้เจ้าบอลนะครับผมนี่เจ้าซีหรือเรียกอย่างว่าเจ้าเหลืองนะครับ เหลืองนี่ไม่ใช่เสื้อนะครับฟัน
ขาวเลยนะ
โอ้โหขาวแต่เอาเหนียวหน่อยให้ไม่จัดแล้วก็เอาพ่อเอาไว้เติมหน้า
เนี่ย
เดี๋ยวจะเติมหน้าด้านล่างนี่อันนึงก็จบ
พอแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นไปฝั่งนะไปฝั่งนี้มันนี่แป๊บนึงนะ
สำเร็จเละ
เฮ้ย
ไม่เต็มพอแล้ว
ไม่เต็มเนี่ยคือปูนหรือมึง
เดี๋ยวมึงฝาดหน้าอีกมึงกับไม่เต็ม
โอเคก็มาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันต่อเลยนะครับผมหลังจากที่เมื่อตอนช่วงเช้าปล่อยให้เด็ก2คนมันลุมถึงกันตรงนี้นะครับผมก็คือให้เทปูนกับพื้นแล้วก็กวาดขึ้นไปเลยนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ นะครับผมก็จะเห็นได้ถึงความเรียบนะครับเรียบและเนียนนะครับผมวันนี้ เพราะว่าเราจับ ขอบจับพนาทั้งหมดนะครับผมมันก็เลยจะเรียบทั้งหมด แล้วก็ปั่นแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะเอา เขาเรียกอะไรอะ สกิปผิวอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็แผงเหนือประตูนะครับผมก็ฉาบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดูจากมุมเข้ามุมอะไรก็ตัดขอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัดขอบ ร่องเล็กๆนะครับตรงเหนือวงกบและขอบตั้งวงกบต้องตัดนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลา ตัดสีตัดขอบแล้วก็ไม่งั้นมันจะเห็นรอยร้าวนะครับเวลาผนังปูนมันเซตตัวได้ที่ปุ๊บมันจะแยกออกจากกันนะครับผม แล้วก็ด้านในตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะผมวันนี้รู้สึกว่าเจ๊จันจะน็อกนะครับผมเป็นไข้นะครับเห่าบอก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 ยังไม่หยุดเลย <laughs> นะผมวันนี้เจ๊จันเหมาแผงนี้คนเดียวนะครับผมนี่ข้างบนทั้งแผงนะครับผมแล้วก็มีเด็กๆมาช่วยถึงกันหน่อยนะครับผมแล้วก็มีช่วงเย็นก็มาช่วยแกขันหน่อยเพราะว่าเห่าไม่เลิกนะครับเจ๊เหี่ยว <laughs> นะผมก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ดูความคืบหน้าของหน้างานกันต่อเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมก็มาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันต่อนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมหน้างานวัดเกษตรารามนะครับผมสร้างบ้านคอนกรีต2ชั้นนะครับผมโดยชั้นล่างเป็นบ้านผนังหล่อสำเร็จจะเห็นได้จากในรูปอันนี้นะครับ แล้วก็ชั้นบนเป็นบ้านที่ก่อด้วยอิฐมวลเบาก็คือชั้น2ของเรานี่เองนะครับผม คือชั้นล่างในลูกค้าต้องการความแข็งแรงนะครับเพราะว่าเผื่ออนาคตกรณีภายภาคหน้าเกิดนะครับสมมุติว่าเกิดน้ำท่วมขึ้นมานะครับผนังของบ้านจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่าเป็นผนังคอนกรีตหล่อสำเร็จนะครับโดยการหล่อในที่ก็คือเราหล่อกันเองตั้งเครนเองทั้งหมดนะครับผมอ่ะโอเคเรามาลุยกันต่อที่เห็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการเจียออก <coughs> เพราะว่าตะแกรงตอนฉาบเข้าไปปุ๊บไม้โบกมันงัดขึ้นมาก็เลยปล่อยไปเลยตามเลยเดี๋ยวเราใช้วิธีเจียแล้วก็ทำการ skim ผิวทับหน้าไปนะครับผมก็ตอนนี้นะครับในส่วนของห้องนอนเรา ฉาบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะ เริ่มออกฉาบด้านนอกกันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ห้องโถงก็ฉาบเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ตรงส่วนในห้องน้ำที่ยังไม่ได้ตั้งประตูนะครับแล้วก็ก่อด้านบนนะครับผม แล้วก็ตรงบริเวณของ ประตูด้านหน้าระเบียงที่ออกไปทางด้านหน้าบ้านก็ยังไม่ได้ขึ้นประตูเพราะว่าเดี๋ยวพอขึ้นประตูเสร็จก็จะทำการก่อฉาบได้เลยนะครับผมวันนี้เจ๊เหี่ยวเราฉาบแผงด้านหน้านะครับเดี๋ยวพาไปดูแผงของเจ๊จันเรา ช่างจันนะครับผมก็แผงนี้นะครับผมก็คือครึ่งล่างจากข้างล่างขึ้นมาถึงปื๊ดจนถึงครึ่งบนนี้นะครับผมเจ๊เราเหมาเลยนะครับผมนี้แล้วก็ออกไปช่วยผมฉาบด้านนอกด้วย ก็วันนี้แผงนี้ด้านนอกก็ได้ข้างนอกมานะครับผม แล้วก็ออกมาช่วยปั่นหน้านิดนึงเพราะว่าผมลงไปตั้งนั่งร้านนะครับผมก็เดี๋ยว ตัวด้านล่างนี้เดี๋ยวจะทำการตีคิ้วบัวนะครับเสร็จแล้วก็จะฉาบลงไปชนคิ้วเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เก็บกวาดหน้างานเก็บฝุ่นนะครับผมเพราะว่าเวลาลมแรงมาฝุ่นเยอะ นี่นะครับผมก็คือถ้ามันเก็บแค่เป็นขี้ฝุ่นมันก็จะเก็บไม่ยาก มันเล่นเอาน้ำราดแล้วมันก็กวาดขี้เลนลงแบบนี้นะครับ ธรรมดาโลกไม่จำ เป็นไงเละไหม เละสนุก หมดมึงถุงเท้าเละเทะ นี่ครับผมเด็กมันอยากสะอาดล้างซะเลยนะครับผม <laughs> นะครับผมก็ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ก็คือเป็นบริเวณห้องโถงนะครับซึ่งตามจริงตรงนี้ มีห้องแต่ว่าระเบิดทิ้งเป็นราวเหล็กนะครับผม ตรงนี้เป็นโถงโล่งๆเลยนะครับเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนจริงๆมี2ห้องแต่ลูกค้าขอระเบิดปึ้งเป็นห้องห้องเดียวนะครับผม ก็นางานนี้ก็ประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราพาลงไปดูข้างล่างกันนะครับว่า รอบๆตัวบ้านเพิ่มเติมอะไรกันแบบไหนไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับผม สภาพ <laughs> ไปครับผมพาลงไปดูข้างล่างกันนะครับ เละเทะให้มันค่อยๆกวาดขี้ฝุ่นมันเอาน้ำราดคลักเลยทีนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูโต๊ะ หล่อแบบสำหรับ คิ้วผนังนะครับผมซึ่งเป็นบัวหล่อสำเร็จเราก็ทำการหล่อเองก็นี้ก็คือจะเห็นได้จากแบบที่เราทำนะครับผมเหล็กขนาด10คูณ5เซนก็คือกว้าง10เซนนะครับผมแล้วก็มีความหนาอยู่ที่5เซนติเมตรเราทำ เส้นละ1.50 เมตรนะครับเพราะว่าง่ายต่อการ จับระดับการติดตั้งนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะมันติดตั้งง่ายนะครับผมแล้วก็ข้างในนะครับเราวางเหล็กเส้น2หุ่นไว้เส้นหนึ่งตรงกลางนี้ครับ ตรงนี้เดือยที่เห็นนี่คือเราเจาะรูไว้เดี๋ยวพอเวลายกขึ้นไปปุ๊บด้านนี้จะแปะเข้ากับตัวผนังเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเจาะรูทะลุเข้ามาเลยนะครับผม
ชุ่มฉ่ำเลยเหรอจ๊ะ
ถือของถืออะไรข้างบนลงมายัง เครื่องไม้ของเขิงช่วยเจ๊เขาเคลียร์ข้างบนหรือยัง กระโดดลงมาอ้วนอีกแล้วมึง อ่ะตัวนี้นะผมก็วันนี้ผมก็ได้แผงข้างหน้านี้ไปก็คือฉาบข้างหน้านี้แล้วนะครับผม แล้วก็เครนนะครับเดี๋ยวจะทำการย้ายเครนเอามาตั้งไว้ตรงกึ่งกลางนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องยก ทรายนะครับเพื่อขึ้นไปปูกระเบื้องด้านบนนะครับยังต้องพึ่งเขาอยู่นะครับผมเพื่อขนส่งอุปกรณ์ก่อสร้างขึ้นไปทำงานนะครับผม นี่ก็คือด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ บ้านจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่9เมตรลึก6เมตรแล้วก็มีห้องครัวที่ต่อไปอีก6คูณ3นะครับผม แล้วก็มีโรงจอดรถนะครับหลังคาโรงจอดรถก็คือจ้ำจากตัวบ้านเนี่ยยื่นมาหาผมทางนี้นะครับ6เมตรเป็นหลังคาคลุมทั้งหมดมีเสาตั้งด้าน ซ้ายกับด้านขวานะครับไม่มีเสากลางนะครับผมเพื่อ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการใช้งานของตัวบ้านนะครับผม ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปการก่อสร้างบ้านของท่านเองโดยเห็นแทบจะทุกรายละเอียดนะครับผมเพราะว่าผมรับงานเองนะครับผมคิดคำนวณเองเสนอราคาเองและก็ลงมือทำเองด้วยและก็ถ่ายคลิปและตัดต่อและโพสต์ลงเองนะครับผมฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับผมที่ Facebook และ TikTok หรือแอดไลน์มาที่ s.sooknun นะครับผม ทางไงวันนี้ผมช่างต้นลากลับก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเรามาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานเพิ่มเติมกันต่อเลยนะครับผม โอ้ตอนนี้ไอ้เป็ดหลบไปนู่นแล้วครับผม เตรียมกลับบ้านอาบน้ำหาข้าวกิน อ่ะโอเคครับผมถ้าไงวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ